กลับมาแล้วครับกับรายการสาระแนแซ่บ
เอาละฮะ
ครับ
เวอร์ของเราก่อนที่โฮ
ครับ
สนุกแน่
แขกเชิญของเราในสัปดาห์นี้เขาบอกว่ามีอะไรจะมาโชว์เหรอครับคุณหอยครับ
คือตอนนี้นะครับช่วงกระแสเกาหลีนี่มาแรงมากเลยเราคิดว่าเรามาตั้งชื่อเป็นภาษาเกาหลีกันดีกว่า
ครับ ฮะ
แต่ผมสำหรับพี่เปิ้ลนี่หน้าอย่างนี้นะครับหันหน้ามานิดนึง น่าจะเหมาะกับชื่อเกาหลีว่า ร้านจังแก่
เป็นเหมือนดาราเลยอ่ะหน้าเหมือนดาราเลยอ่ะ
โอ้โห โลโก้ร้านจังแก่
อย่างหอยก็ชื่อเกาหลีว่าแกจังไร
อะไรดี อะไรดีครับ
<laughs> มันไม่ว่าไปมันน่าจะชื่อแบบนั้นนะผม
ไปเกาหลีมา
ไปเกาหลีมามีใช่ไหม
ใช่เหมาะกับหอยเลยอ่ะชื่อเนี้ย
อย่างนั้นผมว่าไปชมโฆษณาตัวจริงและตัวล้อพร้อมๆกันเลยครับ
เขียว
เจ๋งมากเลยแก
짱이다
เก๋อะมีแหวนเก๋กว่าดูดูดู
너는 T-pop 링
T-Pop Ring ป๊อปสักขนาดเนี้ยใครๆก็อยากได้
POPTEEN เห็นแล้วปิ๊งใส่แล้วป๊อป
หนูป๊อปด้วย
ฮองจังกา
ลอจิงกา
นอน
อะไรวะ ถอดปลั๊กวะ โอ๊ย เอาไปไหนกันนะไม่เอาแล้วนะ